มาในส่วนของข่าวนี้นะคะเป็นการรวมพลคนทางด้านเกษตรและสหกรณ์นะคะที่หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของจังหวัดสตูลค่ะก็ได้มีการจัดงานรวมพลคนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสตูลครั้งที่
ครับ
17 นะคะเพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมความรักความสามัคคีในหมู่คณะค่ะที่โรงยิมภายในสนามราชกิจประการอำเภอเมืองสตูลจังหวัดสตูลนะคะได้จัดงานรวมพลคนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของจังหวัดสตูลครั้งที่ 17 โดยมีนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานเปิดพร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยงานข้าราชการเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากนะคะซึ่งพิธีเปิดมีการแข่งขันพิเศษค่ะคือการแข่งขันชักเย่อในระดับหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และการเดินพาเหรดสีสันสวยงามนะคะบรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานค่ะ
สำหรับงานรวมพลคนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสตูลครั้งที่ 17 นะครับจัดขึ้นเพื่อหวังส่งเสริมความรักความสามัคคีในหมู่คณะเพื่อประโยชน์ในการบูรณาการการงานด้านเกษตรและสหกรณ์ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรหันมาใส่ใจในสุขภาพโดยการออกกำลังกายให้มากขึ้นครับซึ่งมีกิจกรรมกีฬาที่เชื่อมความสัมพันธ์นะครับมีกีฬาฟุตซอลวอลเลย์บอลนะครับเปตองและก็กีฬามหาสนุกและกิจกรรมการแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณอายุราชการหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสตูลประจำปีงบประมาณ 2565 ครับจำนวน 14 ท่านและกิจกรรมสันทนาการต่างๆครับ